สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ อาหารเที่ยงวันนี้ จะผัดเผ็ดถั่วพูใส่กุนเชียงค่ะ ไข่เจียว หมูทอดนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ทอดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ สับมะละกอไว้เยอะๆเลยนะคะ ไปถีคนขี้เกียจ สับเอาไว้สำหรับทำผัดเผ็ด ผัดเผ็ดใบกะเพราได้นะคะ แล้วแต่เราจะอยากกินนะคะ ส้มตำ แกงส้มค่ะ อันนี้ก็มะละกอนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นอาหารกินเล่นๆนะคะ ส้มโอ ซึ่งซื้อมามันออกจะเปรี้ยวหน่อยนึงก็จะคลุกพริกเกลือนะคะ วันนี้สามารถถ่ายคลิปได้ อืม พี่น้องเป็นยังไงบ้างได้อะไรกิน อันนี้เป็นอาหารมื้อเที่ยงนะคะ ที่บ้านนะจะแบบกินข้าวเที่ยงเยอะ เช้าไม่กินนะคะ แล้วตอนเย็นก็ไม่ค่อยจะกินข้าวกันนะคะ กินกับกินน้ำเต้าหู้อะไรเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะสบายดี เนี่ยโทรศัพท์เพิ่งจะถ่ายคลิปได้นะคะ งั้นก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ